สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะครับ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็พามาดู รถหกล้อขนาดกลางนะครับ กระบะดั้มนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษกว่าคันอื่นๆนะครับ พิเศษกว่ายังไงต้องไปชมกันดีกว่าครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ไปกันเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็เป็น FRR แน่นอนเลยนะครับ สองร้อยสิบ แรงม้าจากสติกเกอร์ที่โชว์อยู่ด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็ใส่ออปชันเข้าไปนะครับ ติด จี พี เอส ด้วยนะครับ ที่เป็น จี พี เอส จากทาง Isuzu นะครับ เรียกว่า Teletech นะครับ จี พี เอส ตัวนี้ก็มีประโยชน์มากนะครับ ช่วย บอกให้ทราบนะครับ ถึงพฤติกรรมการขับขี่เพื่อที่เราจะปรับปรุงการขับขี่ให้ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็รักษาสุขภาพหรือ คุณภาพของรถนะครับ ให้อยู่กับเราใช้งานกับเราไปได้นานๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะบ่งบอกอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ โดยจับการ บริโภคน้ำมันจับจากที่จ่ายผ่านหัวฉีดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแม่นยำมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของสามารถที่จะ รายงานตำแหน่งนะครับ ว่าตอนนี้รถอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ ได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงณปัจจุบันมากที่สุดมากกว่ายี่ห้ออื่นนะครับ เพราะว่า จี พี เอส Teletech เนี่ย ดึงข้อมูลนะครับ จากกล่องสมองของรถเลยนะครับ อ่า สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นรุ่น แมกซ์ทอล์ก นะครับ เป็นตัวที่เหมาะกับงานลุยหนักๆนะครับ งานวิ่งบ่อดินบ่อทรายนะครับ งานที่จะต้องวิ่งทางชันหรือบนเขานะครับ ก็เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับงานสมบุกสมบันนะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคันนี้นะครับ ก็ต่อมาเป็น กระบะเหล็กดั้มนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็น คอกรั้วสองเส้นนะครับ แล้วก็ ที่ว่าเอ่อเป็นกระบะดั้มธรรมดาที่ไม่ได้ธรรมดายังไงนะครับ คันนี้นี่เขาก็เสริมเขี้ยวเล็บอุปกรณ์หรือออปชั่นหรือของเล่นมาให้ด้วยนะครับ ยามค่ำคืนนี้ก็จะมีไฟนีออนนะส่องจากใต้ท้องลงพื้นนะครับเมื่อเรายกดัมขึ้นเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับ ก็จะมีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ถ้าเป็นตอนมืดๆนี่แสงจะเป็นสีแดงสวยงามอร่ามตาเลยนะครับ นะ ทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวา นอกจากนั้นแล้วนะครับนี่ <laughs> โอ้โหมี มีไฟแฟลชด้วยนะครับ แบบเหมือนรถฉุกเฉินเลยนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะเซต ไฟแฟลชรูปแบบว่าให้มันกระพริบแบบไหนได้ด้วยนะฮะอันนี้ให้มันกระพริบแบบ นี่ครับขอทางนะครับเหมือนรถฉุกเฉินเลยนะ แล้วก็เขาจะมีตัว control อยู่เดี๋ยวพาไปดูใน ห้องเก๋งนิดนึงครับโอ้โหมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนี่สวิตช์ที่เขาติดเข้าไปนะครับ นี่ครับ หลายตัวมากนะนี่ฮะ นี่มี มีไฟได้ยินเสียงสัญญาณไหมฮะ นี่ เป็นสวิตช์ไฟต่างๆนี่ฮะเกี่ยวกับไฟแฟลชเนาะให้มัน เออ แบบไหนอย่างเงี้ย วิ่งซ้ายวิ่งขวา หรือกระจายออกหรือว่าเป็น flash mode ก็ทำได้หลายรูปแบบเลย นะครับมีเสียงเตือนด้วยเมื่อกี้ที่เปิดให้ชมเนาะเป็นตัวคันยกดัมนะครับ นี่ภายใน ภายในห้องเก๋งนะครับก็ใหญ่โตกว้างขวางนั่งสบายนะครับ อ่าแล้วก็มีไฟแสงสว่างอยู่กลางหลังคาเป็น แอล อี ดี หลอดยาวนะครับตอนกลางคืนสว่างเห็นชัดเจนมาก อ่าระบบอำนวยความสะดวกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับนะ ล็อกด้านคนขับก็ ล็อกด้านประตู คนนั่งข้างๆไปด้วยนะครับ control ได้เลย ระบบแอร์สมบูรณ์แบบนะครับปรับทิศทางลมแอร์ได้หลายทิศทางนะครับ โอเคทีนี้เรามาดู อันนี้ก็ ต่อท่อไอเสียเป็นปลายสแตนเลสรูปตัว S นะครับ ถึงแม้จะเป็นรถใช้งานแต่ขอ แอบใส่ option ที่มันแบบ นะ เท่ๆซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูในกระบะบ้างอันนี้ไม่ธรรมดานะครับ ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะ กระบะเหล็กมันจะผุเร็ว ภายในเขาก็กุสแตนเลสซะเลยนะครับ เนี่ย นี่ภายในกระบะนะครับ แผงหน้าแผงข้างเห็นไหมครับ แล้วก็พื้นเป็นสแตนเลสเลยนะ อ่า เนี่ยครับ ภายในเป็นสแตนเลสหมดเลย กุสแตนเลสนี่ ด้านหลังด้วยนะครับ ผนังภายในด้านหลังด้วย นะครับดูข้างนอกเหมือนไม่มีอะไรฮะ เหมือนกระบะเหล็กดั้มธรรมดานะแต่ข้างในกุสแตนเลสนะครับ นั้นทนทานแน่นอนใช้กันยาวๆเลยไม่มีไม่มีผุแน่นอนนะครับ เป็นคอกรั้วสองเส้น อ่ะรั้วสองเส้นถอดได้ด้วยนะครับ อ่าทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้กระบะมันดูสูงมากนะครับเราก็ถอดรั้วสองเส้นออกนะครับก็เหลือแต่ฝาทึบ ฝาข้างดูเผินๆเหมือนจะเปิดได้นะแต่คันนี้เปิดไม่ได้นะครับ ทำหลอกตาไว้นะฮะ เนี่ยเห็นไหม เหมือนจะเปิดได้นะมีบานพับนะมีสลัก นะฮะ อ่าแต่เปิดไม่ได้นะครับ ดูว่าเขาเชื่อมแล้วก็เขา ยาแนวไว้เห็นไหมฮะ ก็ทำเหมือนกระบะปกติ นะครับ ด้านท้ายก็เป็นฝาท้ายสองตอนนะครับสามารถเปิดห้อยลงมาได้เวลาที่เราไม่ยกดัมนะครับ แล้วก็พามาดูด้านท้ายนิดนึง นี่ ปากฉลามด้านท้ายนะครับซึ่งเชื่อม เหล็กกลมตันไว้ด้วยนะครับ เอาไว้ให้รถไถหรือแบ็คโฮดันเวลาที่รถติดลม ก็มาดันที่จุดนี้ได้เลยดันได้ง่ายๆนะเพราะมันเป็นแท่งยาวๆเป็นแท่งกลมเป็นเหล็กตันนะครับ อยู่ที่ด้านท้าย แล้วก็มีเหล็กรางรถไฟ นะครับ เป็นไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ คันนี้ก็ ทำตัวถังมาจากอู่มงคลชัยการช่างนะครับอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านที่ ต้องการรถดำที่ อยากได้กระบะแบบนี้เนาะ ใช้งานกันยาวๆก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ พร้อมกับกดกระดิ่งเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้รับชมกันอย่างรวดเร็วทันใจนะครับ ดูเหมือนธรรมดาแต่ออปชั่นเพียบเลยนะฮะ ทั้งไฟแสงสีต่างๆนะครับแล้วก็กระบะที่กรุภายในเป็นสแตนเลสนะครับ อ่าสเปคก็ ความกว้างความยาวความสูงของกระบะก็คือ อ่ายาวสี่เมตรนะครับ สูง อยู่ที่ หกสิบบวกสามสิบ เก้าสิบเซนติเมตรนะครับความสูงวัดจากพื้นกระบะเก้าสิบเซนติเมตร ครับ แล้วก็ความกว้างกระบะอยู่ที่ภายในประมาณสองเมตรสิบนะครับ ISUZU Truck for Sale ก็เป็นช่องที่แนะนำหรือนำเสนอรถใหม่ป้ายแดงนะครับ Isuzu นะครับทุกรุ่นตัวถังทุกรูปแบบการใช้งานในทุกธุรกิจ นะครับ ปรึกษาฟรีรับจองออนไลน์นะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีส่งมอบฟรีถึงบ้านทุกทิศทั่วไทยนะครับ โดยเซลนัท ISUZU Truck for Sale นะครับ สำหรับคันหน้าจะเป็นรถแบบไหนตัวถังแบบไหนก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับวันนี้เซลนัทลาไปก่อนครับ พบเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ